อีก2อาทิตย์นะคะทุกคนอีก2อาทิตย์ช่องแม่น้องบิ๊กจะเปิดการสร้างรายได้ ซึ่งเวลาคือ มันล้นหลามมากเลยตอนนี้คือ จะเข้า140ล้านวิว ซึ่งเกณฑ์ของคลิปช็อตอ่ะมัน10ล้านวิวแต่ว่าของแม่น้องบิ๊กคือเวลามันล้น ตั้งแต่แม่น้องบิ๊กเปิดช่องมานี่ตั้งแต่แม่น้องบิ๊กเปิดช่องมานี่ก็สิ ประมาณ จะเข้า4เดือน จะเข้า4เดือน นั่นแหละเปิดมาได้บ่ทันได้ถึงเดือนก็คือถูกจำกัดเลยเปิดมาได้2อาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็มันมีคลิปปังคลิปปัง2คลิปซึ่งคลิปแรกนี่คลิปแรก นี่ละตามนี้เลยพี่น้องนี่คลิปนี้นี่ละแล้วก็คลิปที่2ก็นี่ละนี่ละ แล้วผู้ติดตามก็มาตามคลิปนั้นเลยนั่นละ2คลิปนั้นมาภายใน2อาทิตย์ที่แม่น้องบิ๊กลงไป ก็คือเวลาทะลุ10ล้านวิวเลยแต่ว่าคลิปยาวนั่น คลิปยาว น่าจะบ่ทันได้ฮอดมั้งนั่นละเหลืออีก2อาทิตย์ วันที่14ตุลาเดี๋ยวแม่น้องบิ๊กจะมาอัปเดต ให้อีกครั้งหนึ่งว่า ได้สมัครไหมได้จิ้มได้กดสมัครไหมขั้นตอนเป็นยังไงแต่ว่านี่แหละตอนนี้คือตอนนี้มันเป็นสีเทาอยู่นี่เห็นบ่ ปุ่มตัวนี้มันเป็นสีเทาอยู่ยังจิ้มบ่ทันได้เพราะว่ามันยังติดอันนั้นถูกจำกัดอยู่นะคะเนาะนั่นล่ะนี่ล่ะตามนั่นล่ะอ่านตามนั้นเลยติดถูกจำกัดอยู่ตราบใดที่คุณยังละเมิดอยู่ใน90วันเนี่ยคุณจะสมัครไม่ได้ถ้าตรงนี้หายไปแล้วคุณถึงจะสมัครได้นั่นแหละค่ะนั่นล่ะอ่านเบิ่ง ดีใจ ถ้ามีรายได้ทั้งสองช่อง ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube คือจังอีกไอดอลอีกหลายๆคนที่แม่น้องบิ๊กไปเบิ่งเพิ่นเนาะ คือว่าแบบมันเลิศมากเลยเราก็ทำได้นะเราก็คนคนหนึ่งนะเราไปดูเขาแล้วที่เขาได้หลายๆเหรียญโคตรมีแรงบันดาลใจเลยเฮ้ยเพิ่นเฮ็ดได้เฮาก็ต้องเฮ็ดได้แล้วแบบเฮาก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งแรงบันดาลใจเข้าไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากผู้ที่เพิ่นเคยได้ผู้ที่เพิ่น เฮ็ดแนวใดเพิ่นเฮ็ดแบบใดจั่งซี้แหมแม่น้องบิ๊กมักเบิ่ง มักเก็บเกี่ยวประสบการณ์ถ้าเราไม่รู้เขาไม่รู้เราเราก็จะไม่มีวันลบ เข้าใจบ่คำว่ารู้เขารู้เราลบ100ครั้งชนะ100ครั้ง นั่นละ เดี๋ยววันที่14ตุลาเดี๋ยวสิ หลังจากปลดล็อกเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งนึงนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณมากนะคะ